สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านตาน้อยครับ ตาน้อยสูตรหวยแม่นนะครับ ซึ่งเพิ่นคำนวณไม่เคยพลาดครับ มันเน้นย้ำตัวเลขครับ เชิญชมคลิปได้แล้วครับ
ซื้อเลขมันสิบ่ฝัน
โอ
เออ้ว่าสิไปซื้อไว้น้อยๆตัวละสองตัวสามตัวอีหยังไว้นี่แต่แต่พ่อก็ซื้อไว้สิบหาง
ครับครับ ครับผม
แล้วมาฝันว่า ไต่สะพานไปเลาะข้างห้วย
ไต่สะพาน
ครับผม
หมายถึงเดินข้ามสะพานนะครับไต่สะพานหมายถึงเดินข้ามสะพานไป
เดินเออเดิน เออเดินย่างน้ำสะพานแต่ว่าสะพานบ่ได้ข้ามห้วยเด้มันมันมันไปน้ำตะฟังห้วยนะ
ครับ โอ้สะพานข้างตะฟังห้วย
เออถ้าเออข้างสะพานมันไปข้างตะฟังสะพานไอ้ตะฟังห้วย
ครับข้างตะฟังคลอง
ค่ะ
ก็เลยย่างไปย่างไปเหลียวเบิ่งในห้วยในน้ำนั่น บ่มีน้ำ น้ำรู้สึกว่าแห้ง กับมีแต่โงนแหนมีคนอยู่ในหันหาปลา พอเหลียวเห็นปลาโดดเขากองแหนกองนั่นกองนี่ไปปลาข้อตัวบักใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็จับบ่ได้ดอก
โอ้
บัดนี้พอเลยแยกไปลอดตะฟังแล้วใต้ใบบัว ใบใหญ่ๆมันสิมี เต่าตัวหนึ่ง ตีวงอยู่ลงขวนลวนขวนอยู่
โอ้
บัดนี้พ่อก็เลยบ้า มันเป็นหยังลงไปเบิ่งกันนะว่าซั่น พอดีลงไปเบิ่งก็แม่น จับอุ้มขึ้นมาตัวบักใหญ่ที่ทอผ้าขาวเฮาหาผ้าขาวกินนี่
ครับผม
ค่ะ
มันบ่แม่นเต่าบัดนี้มันกลายเป็นตะภาพน้ำตะภาพน้ำ
โอ้เป็นปลาฝา
ตะภาพ เออเป็นปลาฟ้าตัวที่มันโง่สวบคนเก่งๆอะนะ
โอ้
พ่อก็เลยคิดว่าเออ เพิ่นว่าจับปลาฟ้านี่คันบ่กำคอมันมันสิโง่มากัดแขนเฮาดินี่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยกำคอมันกำคอมันแต่มันก็โง่มาอีหลีแต่ว่ามันบ่มากัดมือพ่อบัดนี้มันมันมากัดคอของมันเอง
อืมครับ โอ้มากัดข้อเอง
อืม เออมากัดคอของมันเองเพราะว่ากำอยู่เงาๆไปงอมันมันงอเข้ามามากัดคอของมันเอง
ครับ
คอขาดหัวตกไปตั้งนึงเพิ่น บัดนี้ พ่อก็เหลียวทางเหลียวเห็นว่าทหารลังลื่นๆมา เอ้าสัตว์ตัวนี้มันสัตว์อนุรักษ์ดินี่คันเพิ่นมาเห็นนี่เพิ่นสิจับกูดินี่ว่าซั่น
อืม
มันก็เลยเอาวางลงข้างล่างวางลงนั่นล่ะในห้วยหม่องหม่องที่เขาจับขึ้นมานั่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่ามันไปไสบ่ได้ล่ะเพราะคอมันขาดหัวมันขาดแล้ว
โอ้
มันเอาไป
ก็เลยคิดว่าอยู่ในนี่ละเลขเนาะ จำบ่
พ่อคิดว่าถูกแล้วนะเลข
อืมค่ะ
อืม
อืมพ่อคิดว่าถูกแล้วนะเพราะว่าคัน คันมันกัดข้อของเจ้าเองเจ้าของเองตายไปแล้วจังซั่นน่ะเพราะว่าเลขนี่ จะต้องถูกแล้วอยู่ในนี้คิดว่าที่ที่ปล่อยให้
ครับครับ
เอฟ ซี ไปนั่นละ
ครับผม
อันนี้คือฝันคืนที่แรก
ครับผม
บัดนี้มาฝันคืนที่สอง
มาฝันคืนที่สองครับ
ครับมาฝันคืนที่สองบัดนี้ ก็เลยปรากฏว่าเป็นมรสุมมาจั่งใดบุ
พายุเนาะพ่อเนาะ
เออ พายุมรสุมมาหลุดถูดเท่ามาป๊าดลมอิหยังมาแรงแท้ว่าซั่นบัดถ้าพัดมาครับมันมันพัดเอาแบงค์ร้อยเนี่ยมาตกลงต่อหน้าผมนี่ผมกำเอาจนว่าล้นมือเหลือมือไว้ล่ะไป
โอ้ แบ่งร้อย
ครับแบงค์ร้อยแบงค์แดงๆนี่ล่ะ
ครับผม
กำเอาใส่มือนี่ก็เต็มมือนี่ก็เต็มพ่อก็คิดว่านี่นิมิตหมายที่ดีอยู่นั่นล่ะเพราะว่ามัน
โอ้
มันมันมันเฮามีแนวใดเนาะลูกเนาะ
ครับครับครับ
อืมพ่อก็คิดว่าเข้าเต็มที่ละ
ครับผมโอ้เอา
ก็
จัง
ตาม เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเฮาผู้เพิ่นซื้อแด่นิดๆหน่อยๆนำบ้านนี่เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่ตลอดนั่นนะ
ค่ะ
อืมซุงวดเพิ่นก็ซื้อเฮานำเฮามาตลอดมีงวดฝันงวดบ่แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าฝันดี
ครับเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็สำหรับพ่อนี่ก็พ่อก็ว่าพ่อฝันดีคือกันนั่นล่ะ
ครับ อื
ค่ะ
ม
ตามปกติแล้วพ่อไอ้คันคันซื้อเลขถือพ่อสิฝันได้โลดว่าคืองวดว่างหันงวดเบิ่งไอ้ถือไอ้สิบเก้านั่นก็อย่าฝันว่าไก่ไก่มันนอนอยู่ทางนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
โตนลงมานี่
ครับ
มาเตะไก่น้อยตายโอ้ยถูกแล้วเลขกู
อืมครับอืม
ก็ฝันส่ำนั้นล่ะฝันน้อยๆส่ำนั้นล่ะงวดว่างั้นก็ฝันว่าเอองวดก่อนนั่นก็ฝันว่าได้ยิงไก่ถูกก็ถึงว่าได้ฝันว่าได้ยิงนั่นยิงนี่ถูกก็เพราะว่า
ครับผม โอ้
เพราะว่ามันเลขมันเข้าหั้นนะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
แล้ววันนี้จั่งซี้พ่อโทษเด้อพ่อเด้อพ่ออายุเท่าไหร่ปีนี้
ครับ อายุปีนี้บ่
เพราะว่าผู้ฝันผมเอาอายุผู้ฝันนำมาเปรียบเทียบนะ
เออผู้ลผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าเอาว่าเงินเงินโอ้ยลมพัดเงินมาตกหน้าบ้านพ่อบ้านเลขที่พ่อเท่าใดเพิ่น
ครับ
โอ้บ้านเลขที่หกสิบสอง
โอ้บ้านเลขที่นะครับ
หกสิบสอง
หกสิบสองครับพ่อแม่พี่น้องครับดูนะครับ
สิบสองนะครับ บ้านเลขที่หก
บ้านเลขที่หกสิบ
บ้านเลขที่
สิบสอง
สอง
หกสิบ
นะครับ
ครับ
สองนะครับ
เงินเงินตกลงมานี่
ครับ
เรารับเอา
พ่อหนูปีบุญพานะครับบ้านเลขที่หกสิบสองนะครับหมู่หยังพ่อ
อืม
นั่นล่ะหมู่สามครับหมู่สาม
หมู่สามบ้านเลขที่หกสิบสองหมู่สามพ่อหนูปีนะครับพ่อพี่น้องครับ
น้องนางหนูปีบุญพา
โอ้นางหนูปีบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ยขอโทษหลายๆครับอ่านอ่านผิดอย่างไงล่ะบัดนี้
ลูกพี่ ครับ
แต่ว่าเราก็อันหมู่นี้มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะเราก็บ่ได้เจาะจงว่าเราก็บ่ได้เป็นอรหันต์จักคน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เราก็เป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี
นี่นะครับ
พอได้เดินตามเรียกตัวซื้อเท่านั้นเรียก
เป็นก็ฝัน ฝันว่า
ค่ะ
เรียกตัวเสี่ยงโชคเท่านั้น
เอาง่ายๆเฮ็ด
เงินมาแล้วก็
ให้แนวทางการการในลงทุนที่
ตกลงนี่แล้วก็
ครับครับครับ
ง่ายขึ้น
บ้านเลขที่หกสิบสองนี่ครับบ้านเพิ่นนะครับ
เฮ็ดให้มันง่ายขึ้น
เฮามีหลักไว้แล้วคันแม่นฝันเฮาก็จับจุดได้นั่นนะ
ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
คันคันบ่มีหลักเกณฑ์ไว้นี่เฮาจับจุดบ่ได้เดี๋ยวจับสุ่มสี่สุ่มห้าไปก็เสียเงินซื่อๆหั้น้นะ
ครับผม โอ ครับผม แล้วบัดนี้คือพ่อตัดตัวเลขให้แล้วแม่นบ่ตอนนี้
ครับครับอันก็ชุดเดียวกันกับ
ครับผมซึ่งตัวเลขอีพ่อตัดนี่เราก็ตัดหน่อยตัวลงบ่
แอด ชุดเดียวกับแอดลงไปนั่นละ
ค่ะ
พ่อเหลือหน่อยตัวลงบ่คือใด
ครับหน่อยโตลงเก่าๆแล้วก็ ความแม่นยำก็ว่ามันสิ อยู่ใน เกณฑ์ที่เชื่อถือได้ล่ะคิดว่า
อันนี้แยกบนแยกล่างเลยเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับเนาะ
ตัว
ตัวนี้ตัวนี้คือยัง เน้นให้เป็นตัว งวดก่อนพ่อให้เจ็ด สี่หนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เอองวดนี้ให้เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
ครับนั่นคือตัวที่เขาสิน่าเสี่ยงโชค
ค่ะ ค่ะ
งวด อันบ่ถือก็อย่าว่ากัน
อืม ตัวตัวตัวสีแดงนี่คือตัวเน้นหนักบ่พ่อ
บ่ครับ <laughs> ผมจับปากกาหลุด
บ่
โอ้
<laughs> ที่แรกว่าสิเอาสีเขียวมาเขียนแล้วมัน
ค่ะ
ตัว
เป็น
อ๋อ
ใดตัวพ่อเน้นให้นี่หมายถึงว่าตัววงกลมนี่
สีแดง กะวงๆอยู่นั่นล่ะครับ
วงวงอยู่
อ๋อ
วงๆ
โอ้
ครับ
วงกลม
ตาม
ครับ
โอเค
วงๆนะครับ ส่วนส่วนทั้งเป็นล่างนี่เราก็สิเน้นหกสี่ เนาะหกหนึ่ง
หกสี่สี่หนึ่ง
หกสี่สี่หนึ่งนะครับกับกับเบื้องตามนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
กะ
เอฟ ซี ครับตัวเน้นคือตัววงกลมนะครับ
ครับ
ซึ่งงวดงวด
นี่ละคือวงกลมนะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ตัวใดวงกลมไว้ออกโป๊ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ว่ามันก็ ที่ผ่านมาพอก็เน้นนั่นล่ะห้าสิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดนั่นล่ะเจ็ดสิบเอ็ดนั่นล่ะคือคือตัวนั่นล่ะแต่ว่าอันนี้ก็
ครับผม
อยู่ในอยู่ในเลขตัวเก่าอยู่ทั้งหมดนั่นล่ะแต่ว่าก็ เฮาก็เพียงเพียงแยกออกมาให้มันหน่อยตัวลงเท่านั้น
แยกบนแยกล่างไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
เออให้มันชัด
ในส่วนของตัวเลขนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาวิเคราะห์ไปเป็นแนวทางลองเบิ่งนะครับ
ครับพิจารณาเบิ่ง
อันนี้ก็ ให้พิจารณาดีๆนะพ่อเนาะ
พิจารณาเบิ่งก็ว่ามีตัวใดมักชอบ พอติดหมกติดใจก็เออตัวนี้ก็เป็นตะเล่นตัวว่าซึ่งก็ค่อยเล่นเด้อครับเด้อไว้ใจ
ครับ
<coughs> พอหน่อย ว่าทางอื่นมาถือ กับสูตรนี้ตัวนั่นตัวนี้ว่าซึ่งก็ ซื้อไป
ครับคันมันตรง
แต่ว่า
เนาะคันมันตรงกันกับคันมากค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ ครับคันมันนกกันมากค่อยว่ากันคันเฮาสิซื้อเบิดนี่มันก็คงสิเสียหลายเงินนั่นน่ะไป
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลองถ้า
เฮาเออเฮาก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าเท่าที่เฮ็ดมามันก็บ่หลุดจักเที่ยดอกแต่ว่าพ่อก็คิดว่ามันจะต้องหลุดจักงวดอยู่ดอก
ถ้าวิเคราะห์เบิ่งดีๆ ครับผม
<laughs> ก็บ่มั่นใจคักว่ามันสิถูกตลอดไปเพราะว่าเฮามันมันอรหันต์เนาะลูกเนาะ
ครับครับ ครับผม
ค่ะ
แม่นแม่นพ่อเว้าได้ดีเด้นี่
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเลขนี่นะครับการสิลงทุนก็ต้องวิเคราะห์ใส่วิจารณญาณดีๆนะครับอ่ามันต้องมีงวดหลุดงวดใดงวดหนึ่งแต่ว่า
ครับวิเคราะห์ดีๆ ครับมักคำมันต้องมีงวดใดงวดหนึ่ง มันบ่แม่นเฮาสิเด่นสิดังไปตลอดไปดอกผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะอืม
อ่า ครับผม ครับ
แม่นสิไฟใดไอ้สำนักใดก็แล้วแต่มันต้องมีจุดหลุด จุดบอดอยู่คือเก่ามันน่ะแต่ว่าอันนี้ก็พอรู้สึกว่าเขามา โดนเติบแล้ว
ครับ
ค่ะแม่น
เขามาโดนเติบแล้วนี่คำหมายว่าเขามาโดนเติบแล้วนี่สักมือหนึ่งมันจะต้องเฮ็ดเส้นพอจะได้ละคือว่า
<laughs> แม่นแม่นอีพ่อถูกต้อง จังซั่นเนาะ
ครับครับแต่ว่าอันนี้ก็มีความมั่นใจอยู่ดอกมั่นใจสูงอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันใจสูงอยู่
ตัวที่เน้นกับวงกลมเนาะพอเนาะ
ก็
ตัวที่เน้นตัวที่หนักวันต่อไป
ตัวที่หนักก็คือตัวเก่าแหละครับสี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดคือเก่านั่นแหละ
ครับ อื
อ๋อ
ม
อืมครับครับ
สี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็
หกสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดคือ
อ๋ออ๋อค่ะ
โอ้
ตัวเก่านั่นแหละครับแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของเก้าสี่หนึ่งนี่เป็นเลขอีหยังพอนี่
เก้าสี่หนึ่งให้เล่นลองเบิ่ง
โอ
เออ
เรียน้สามตัว
อืม
เกิดเกิดถ้ามันผ่านจากทางล่างมานี่มันบ่ล่ะเออมันสิเป็นเก้าสี่หนึ่งมาเป็นขึ้นบนนี่อาจอาจถ้ามันสมมุติว่ามันถือตัวนี้คันถ้าเฮาซื้อจักยี่สิบห้าบาทจังซี่เฮาก็สิได้เป็นหมื่นมันบ่
ครับ ครับ
อืมคือสามตัวนี่มัน
โอ้ เลขสาม
เออเออครับครับ
บ่พ่อ
ตัว มันหมายความว่า
อ่ะ
ครับ ครับครับ
ตัวเนาะจังไดก็ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ที่พอหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทาง
ครับครับครับ
ครับครับ
มันก็ดีก็เฮาไปซื้อซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
ครับมันก็มี
เฮามีหลักนี่ดีก็ซุ่มสี่ซุ่มห้า
เออมันก็มีหลักการ ที่เฮาคำนวณไว้แล้วเพื่อเป็นแนวทางน่ะคันนี้
ครับ
เฮาบ่มีหลักการมันก็เฮาจับไหนสิกลับหน้ากลับหลังไหนสิขึ้นบนลงล่างอยู่หั่นบ่เลขสองตัวมันบ่น้อยเด้อเสียเงิน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ดีก็เฮาสิซุ่มสี่ซุ่มห้าอ่ะตกลงกับขอบคุณที่
เออ
ขอบคุณค่ะคุณ
พอหลายๆสำหรับ
ครับ
พ่อสำหรับคลิป
แนวทางครับพ่อครับขอบคุณ
ผม
นี้ค่ะ
ครับขอบคุณพ่อครับหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ครับ
นี่แหละครับ ตัวเลขแนวทางจากพ่อน้อยนะครับพ่อพี่น้อง
ได้ละได้ละ
เอฟ ซี ครับ ตรงนี้ก็จะขออนุญาตให้เบิ่งกันชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับทายเอาทายเอามันก็บ่หลายตัวเท่าเกี่ยวกันเอา
นะครับ
นี่ก็คือตัวเลข
บนที่พ่อว่าเก้าสี่หนึ่งนะครับก็ที่แม่นตัวมักเล่าหลายเติบ
แนวทางจากพ่อน้อยนะครับ ที่เพิ่นให้เลขไปแล้วนะครับ
ในส่วน เราแยกบนแยกล่าง
อ่าคือเลขสามตัวเพิ่นให้เก้าสี่หนึ่งนะครับ
ลงโตชัด เน้น
สำหรับเลขสี่หนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ที่วงไว้นะครับ คือตัวเน้น ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาให้ทวนทีนะครับ ก่อน สิตัดสินใจลงทุนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ